โหก็แอบยากเหมือนกันนะสำหรับมือใหม่อ่ะ
ต้องลอง
เขาต้องฝึกกันนานไหมอะกว่าจะขี่ได้
ท่องไว้ในใจว่าอย่าแพ้เด็ก4 ขวบรถ
ร่างกายพร้อมมากวันนี้คุณผู้ชมลุยกองข่าวเรานัดกับพี่นิทัศน์ไว้ค่ะคุณผู้ชมเราจะมาซิ่งเมื่อหัวใจเราซิ่งแล้วทุกอย่างก็พร้อมซิ่งคุณผู้ชมเราจะมาซิ่งกับรถดริฟที่ทำจากเครื่องสูบน้ำเขาจะซิ่งมันขนาดไหนตามไปเข้าไปข้างในสนามกันค่ะไป มาเอาเลยเริ่ม เลยมา เกือบชนนี่พี่นิทัศน์ว่าคะเนี่ย
ใช่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ค่ะโอ้โหซิ่งมาเลยนะคะพี่
ใช่ครับ
หนูก็ซิ่งเหมือนกันใจอย่างเดียวที่ซิ่ง
ได้เดี๋ยวได้ลองของจริง
ทีนี้ ลองด้วยเหรอคะ
ได้ลองแน่ครับมาแล้วต้องลอง
โอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าสามล้อดริฟ
สามล้อดิฟ ครับผม
แต่ทีนี้จุดเริ่มต้นเห็นบอกว่ามาจากแบบเครื่องสูบน้ำจริงไหม
ใช่ครับ
แล้วมันตรงไหนที่แบบมีเครื่องสูบน้ำอะพี่นิทัศน์อะ
นี่ครับ
อ๋ออันนี้
นี่จริงๆก็คือเครื่องสูบน้ำเลยใช่ครับเครื่องร้อนระวังนะครับ
อ๋อ เริ่มมาตั้งสักกี่ปีแล้วคะที่เริ่มทำสามล้อดริฟ
ประมาณ7 ปีที่แล้ว8 ปีที่แล้วได้ครับ
อ๋อแล้วทำไมต้องตั้งชื่อว่าสามล้อดริฟอะพี่นิทัศน์คะ
จริงๆอ่ะมันมาจากฝรั่งนะเขาใช้ชื่อว่า
ค่ะ
Motor Trike Slide
ค่ะ
ก็คือ trike เนี่ยมันแปลว่า3
จ้ะ
พวกเราก็เลยพอมาอยู่เมืองไทยก็3 ล้อดิฟเนี่ยแหละประมาณนั้นครับผม
อ๋อ
แล้วก็ตั้งชื่อกันครับ
นึกว่าพี่อยู่ในแวดวงกาแฟแบบดริฟกาแฟเอ้ยทำอะไรไม่ถูกเอ้ยเอามาสามล้อดริฟก็ได้เอามาดริฟบ้าง
<laughs>
เขาดูมันมากเลยอ่ะพี่อ่ะ แล้วมันจากเครื่องสูบน้ำมันงอกมาเป็นทุกอย่างได้ไงอะพี่นี่คะ
คือเรามีต้นตำรับจากพวกเรากันเองก็ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จาก
ค่ะ
ใน YouTube ก็ส่วนหนึ่ง
จ้ะ
ดัดแปลงแก้ไขนู่นนี่นั่นให้มันเข้ากับสรีระของพวกเรากันเอง
ค่ะ เออ
ฝรั่งเขาอาจจะนั่งเหมือนฮาร์เลย์นะใหญ่ๆโตๆสูงๆเพราะตัวเขาใหญ่
จ้ะ ค่ะ อ่า
ของเราเนี่ยจำลองมาจากรถโกคาร์ทบ้างล่ะ
จ้ะ
จำลองมาจาก3ล้อที่เราเคยเห็นคุ้นๆตาบ้างล่ะครับ
ค่ะ
ชิ้นส่วนประกอบก็คือมอเตอร์ไซค์รถไถรถโกคาร์ทเครื่องสูบน้ำผสมกัน
ค่ะ นี่เหมือนแฮนด์จักรยานเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็
แฮนด์จักรยาน
จักรยาน รวมทุกอย่างคือผสมมาเป็นอันนี้เป็นแบบว่า made in Thailand เลยนะ
ใช่ครับผม
คนไทยทำหมดเลยแล้วจริงๆพี่นิทัศน์คือเป็นคนคิดทั้งหมดเลยไหมคะหรือว่ามันเป็น
ใช่ ตั้งแต่แรกเริ่มเลย
ตั้งแต่แรกเริ่ม
แต่มีต้นตำรับมีเพื่อนมีกลุ่มช่วยกันคิดช่วยกันพัฒนาครับผมประมาณนั้น
อืม ค่ะ อ๋ออันนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ประมาณที่เท่าไหร่นะพี่นิทัศน์คะถ้าอย่างคันนี้
โห น่าจะเป็นเจนที่3แล้วครับ
จริงๆมันมีกี่ประเภทพี่นิทัศน์คะถ้าเป็นสามล้อดริฟ
หลักๆเลยนะก็คือเราแบ่งเป็น2ประเภทไฟฟ้ากับเครื่องยนต์
จ้ะ อ๋อ
ทีนี้ถ้าเป็นไฟฟ้าก็เป็นล้อหน้าขับ
จ้ะ
พอเป็นเครื่องยนต์ก็กลายเป็นล้อหลังขับ
อ๋อ
feeling ต่างกัน
จ้ะ
ให้อารมณ์ที่ต่างกันความมันต่างกันทักษะต่างกันครับผม
ค่ะถ้าหนูแบบอยากได้มันๆเลยต้องแบบไหน
ขับหลังเครื่องยนต์
ขั บหลัง
ใช่แต่ถ้าเริ่มต้นยังไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยขอเริ่มต้นที่ไฟฟ้าดีกว่า
อ๋อนะ จ้ะ ทีนี้ความเร็วมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่พี่นิทัศน์คะ
พูดแล้วจะหาว่าโม้
พูดแล้วจะหาว่าโม้
เฮ้ยอย่าบอกนะระดับรถ
โม้เลยนะ
ซุปเปอร์คาร์นะ
ประมาณ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แบบนี้เหรอ
ครับจริงๆ
อย่างคันพวกนี้ค่ะพี่นิทัศน์มันนี่คือเป็นรูปแบบไหน
ครับ อันนี้ก็คือเป็นรถเช่าทั่วไปที่เด็กตั้งแต่อายุ8 ขวบ 7 ขวบที่ผมเคยเห็นมานะสนามอื่นมีสนามนี้ก็เริ่มมีแล้วคือเด็กน้อยเด็กเล็กเลยสามารถเล่นได้
จ้ะ ค่ะ เล็กที่สุดที่พี่นิทัศน์เคยเจอสักอายุเท่าไหร่คะ
พูดแล้วจะหาว่าโม
เอาไม่ต้องโม้หรอกแหมบอกเลยบอกเลยแหม
4 ขวบ
จริงเหรอ
จริง
ขี่คันนี้ได้เนี่ยนะ
เป็นรถแบบนี้ด้วยเครื่องยนต์ด้วย
โอ้โห
ใช่ครับ ชื่อน้องแกรนตอนนี้เขาอยู่ที่อยุธยาวันหลังจะพาไปแนะนำ4
ค่ะ โอ้โหดีเลย
ขวบฟันนี่ยังหักน้ำนมฟันน้ำนมอยู่เลยอ่ะ
ฟันแท้ยังไม่ขึ้นเลยโอ้โหตายแล้ว
ฟันแท้ยังไม่ขึ้นเลยจริงเรื่องจริง
ที่ฟันแท้ครบมันยัง
ถ้าอยู่ทำไม่ได้อยู่อายเด็ก4
ขี่ไม่ได้เลย
ขวบเลยนะ บอกให้
มีคนอายุเยอะไหมพี่นิทัศน์มาเล่นที่นี่ค่ะ
อายุสูงสุดที่พี่เคยเจอนะครับอายุ65
อุ้ย
จริง
คุณพ่ออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่คุณพ่อเลยแหละ
โอ้โห
ต่ำสุด4 ขวบ
จ้ะ
ทักษะมีผู้ใหญ่ดูแล
จ้ะ
ขี่เป็นเชิญเลย
และอย่างวันนี้ปาดาจะมาลองใช่ไหมก็คือจะต้องเริ่มยังไงพี่นี่คะ
ดับแรกเลย เอาไฟฟ้าก่อน
เอาให้หนูขี่ได้เลยนะวันนี้
ได้ก่อนได้ทำได้ได้แน่นอน
ได้แน่นอนเหรอคะ
สายตาเธอบอก
สายตาเธอบอก
เธอเป็นคนกล้าดูแล้วเธอเป็นคนกล้าสายตาเธอบอก
เฮ้ยถ้าเกิดหนูคว่ำอยู่ในนี้ก็คือ
<laughs> ไม่เป็นไร
โรงพยาบาลอยู่นี้ค่ะ
อยู่ใกล้ๆ
โอเคงั้นโอเค
มีหมวกกันน็อกให้ใส่กางเกงยีนมารองเท้าผ้าใบโอเคแล้ว
จ้ะ ครบเครื่อง
แล้วอีกอย่างหนึ่งรถพวกนี้นะครับ ล้อหลังเนี่ยมันลื่น
จ้ะ
โอกาสที่จะคว่ำน้อยมากมันจะลื่นปัดกระแทกยางกระแทกกันเองแค่นั้นเองครับ ตั้งแต่เปิดสนามมายังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายเลยจริงๆ
อ๋อมีแต่หัวใจวาย ไม่ขนาดนั้น heart rate มันจะเต้นหัวใจเต้นไวนะ
ไม่ขนาดนั้น ครับหัวใจเต้นไวนอกจากใจกล้าแล้วก็ลองเลยครับผม
ลองเลยต้องลองอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้ให้พี่นิทัศน์สอนเพราะว่ารอบต่อไปเขาจะเริ่มเล่นกันแล้วนะคะอีกประมาณในเดี๋ยวเราลองดูเพื่อนๆในสนามเขาเล่นกันก่อนแล้วเดี๋ยวปาจะลองของจริงจ้ะ
ครับต้องลองเลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับผมเจอกัน
คันนี้ เราสังเกตยังไงอะพี่นิทานว่ารถแบบน่าจะเหมาะกับเรา มันมีแบบถ้าคนตัวสูงตัวเล็กตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ standard ไหมคะ
ก็ รถทั่วไปในร้านนี้ตอนนี้นะครับจัดไว้จะเป็น
ค่ะ
standard ระดับผู้ใหญ่ตั้งแต่ความสูง 150 ขึ้นไปจนถึง 170 เล่นได้หมด
อ๋อเล่นได้หมดในคันนี้เนาะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็รุ่นหลังๆเนี่ยพัฒนาอย่างโอ้โหคำถามดีมากอะเราอะเหมือนเตรียมการบ้านมา
ฮะ <laughs>
ก็คือเราเจอปัญหาว่าผู้ใหญ่คุณพ่อมาเล่นด้วยกับลูกนั่งซ้อนกันเราก็เลยปรับแต่งให้เบาะเนี่ยสามารถสไลด์เดินหน้าถอยหลังได้
จ้ะ เหมือนปรับเบาะรถยนต์อย่างเงี้ยเนาะ
ถูกต้องอุปกรณ์มันนะครับก็แค่ว่านั่งเบาะธรรมดาขาวางตรงไหนก็ได้หรือจะถีบก็ได้ครับ
จ้ะ อ่ะเดี๋ยวหนูลองนั่งดูอ่ะพี่นิทัศน์ฝากถือหน่อย
โอเค
<laughs> ฝากถือหน่อยนะเดี๋ยว
ช่วยกันทำมาหากิน
<laughs>
<laughs> เห็นไหมครับ
อ๋อเป็นแบบนี้
พอนั่งปุ๊บ
อ๋อ
ปุ๊บแล้วขาถีบมาตรงนี้ก็ได้ครับเอาส้นเท้า
อย่างเงี้ยเหรอคะ
ประมาณนั้นใช่ครับ
อ๋อเฮ้ยก็แบบนี้เหมือนกันอ๋ออย่างนี้เลยอ่ะทีนี้
ท่านี้เลยท่านี้เลยใช่ครับ ประมาณนั้น
หนูต้องเริ่มยังไงพี่นิทัศน์แล้วพี่ขวางล้อหนูอยู่อะ
ไม่ก็คือยังไม่ให้ไปกลัวจะบิดคันเร่งมาไงขวางไว้ก่อนกลัวพลาดครับผมเพราะว่า
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค
ต้องรู้ทักษะก่อนว่าการเปิดคันเร่งเบาๆไปเรื่อยๆก็ขี่ธรรมดา
จ้ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เริ่มเปิดคันเร่งมากขึ้น
อืม
แล้วเอาสะโพกอะครับช่วยสะบัดนิดนึง รถจะเสียอาการ
อ๋อ
พอรถเสียอาการเราก็เติมคันเร่งต่อ
ค่ะ
ประมาณนั้น
โอ้โหก็แอบยากเหมือนกันนะสำหรับมือใหม่อ่ะ
ต้องลอง
เขาต้องฝึกกันนานไหมอะกว่าจะขี่ได้
ท่องไว้ในใจว่าอย่าแพ้เด็ก4 ขวบนะเธอ
อ๋ออ๋อได้ได้
โอเค
หนูก็หวังว่าหนูจะไม่แพ้
เอ้าลองดู
อันนี้เดี๋ยวบิดยังไงจ๊ะ
ค่อยๆบิดไปเรื่อยๆก่อนครับยังไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นบิดไปปกติ
ว้า
เบาครับเบาครับเบาครับนั่นแหละ
ย เบา
ขี่ไปธรรมดาก่อนครับผม
ฮะ โอเค โอ้ยบัมกันสุดฤทธิ์พี่จ๋า heart rate หนูมันขึ้นกระจุยกระจายไปหมดแล้วเนี่ย
แสดงว่าหัวใจเธอถึงแล้ว
เหรอใจถึงแล้วนะ
เธอได้อารมณ์ใช่ใจเธอมาแล้ว
แต่หนูพึ่งไม่ได้นะเพราะว่าหนูต้องพึ่งพี่
ใจเธอมา
ให้พี่สอน
พี่สอนให้เธอเล่นรถดิฟแต่เหมือนเธอเล่นรถบัมเลยอะ
<laughs> อยู่กันกระจุยกระจาย
สนุก ใช่
ถือว่าพอได้ไหมถึง
ย้อน ได้อยู่
ได้อยู่นะ
ฝึกอีกแค่วันเดียวรู้เรื่อง
รู้เรื่องคือโรงพยาบาล
ใช่ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น
รู้เรื่องคือได้แน่นอนค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่พอเธอเล่นหน้าตาสีหน้าเธอ12 13อ่ะ จริง มันได้ฟีลลิ่งความสนุก
ค่ะ
สีหน้าสีตาแบบโอ้โหชัดมาก
มันน่ะอยู่ในสนามอ่ะ
มันบอกแล้วใช่ครับ
เราเข้าใจว่าแบบมันจะดูตื่นเต้นแบบคือกลัวทำไม่ได้ไงแต่พี่นิทัศน์บอกแล้วว่าเด็ก4 ขวบก็ทำได้ไง
ใช่ฮะใช่ไหม
นี่ก็ยอมไม่ได้ไง
ปลุกใจปลุกใจ
แต่ว่ามันสนุกอ่ะทีนี้ใครอยากจะมาเล่นแบบบัตรอ่ะพี่นิทัศน์ให้มาที่ไหนคะ
ทำได้ ตอนนี้เหรอครับถ้ามาตรงนี้ก็คือถนนราชพฤกษ์
จ้ะ
นะครับถ้าเกิดมาไม่ถูกให้ลองพิมพ์ใน Google ว่ามาลองดิฟหรือ
มาลองดิฟ
มาลองกาแฟ
จ้ะ
มาลองคาเฟ่ประมาณนั้นนะครับ
มาได้ตั้งแต่กี่โมงพี่นิทัศน์คะ
ตั้งแต่4 โมงเย็นจนไปถึง3 ทุ่มเลยครับผม
โอ้ยาวๆเลยนะ
เล่นช่วงเย็น อากาศดีกว่ามาได้เลยเจอแน่นอน
มีอาจารย์สอนด้วยไหมจ๊ะ
มี
โอ้ยถ้าใครแบบที่บ้านมีเด็กๆก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยเลยสบายมากเลยนะ
สบาย
มีนี่อุปกรณ์ safety พร้อมค่ะ
ใช่ครับมีหมวกกันน็อก
อ๋อ
เธอกระแทกยางกระแทกเท่าไหร่เธอก็อยู่บนรถไม่ได้ไปไหนเลยพี่เห็นเธอกระแทกนะเป็นร้อยกระแทกอ่ะเมื่อกี้ <laughs> ใช่ครับ
อาจจะ ไม่มีมัน <laughs> แต่สนุกมากอ่ะแล้วทีนี้มีเบอร์ติดต่อไหมพี่นิทัศน์คะ
เบอร์ติดต่อเดี๋ยวให้ไว้ทีหลังแต่ถ้าเบอร์พี่ได้ตอนนี้เลย <laughs>
โอ้ได้ตอนนี้เลยนะอ้าวฝากไว้ได้เลยจ้า <laughs> ได้ใจพี่นิทัศน์มากทีเนี้ยใครที่ชอบแบบกีฬาแบบเขาเรียก extreme ได้ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นแบบสไตล์แบบผจญภัยผาดโผนตื่นเต้นเนี่ยให้มาได้เลยค่ะมาลองดูสามล้อดริฟต์นี่คือเป็นฝีมือคนไทยเลยล้วนๆจ้ะ
ถูกต้อง ใช่ ใช่ครับ ความเร็วไม่ได้เยอะแต่มันได้ความสนุกตรงที่รถมันไหลลื่น
จ้ะ
เราจะควบคุมอาการการเสียอาการ รถเสียอาการคุมยังไงให้อยู่แค่นั้นเองปัจจัยหลัก
เนี่ยแหละ
ครับ
มันตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมวันนี้ขอบคุณพี่นิทัศน์นะคะ
ยินดีมากๆ
จะขอขับอีกประมาณ30 รอบแล้วค่อยกลับบ้าน
ฟรีด้วย
ชมลุยกองข่าวทาง True4U ช่อง 24 แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วย คุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลือทุกที่เลยจ้า